นี่งัวอยู่บ้านมีจากตัวหัวตัว
100 กว่าครับ
ร้อยกว่าฟาร์มอยู่ใส่ครับตั้งอยู่ใส่
บ้านท่ากำแปหมู่ 9ตำบลชีร้องอำเภอเมือง
ตำบล
จังหวัดชัยภูมิครับ
สูงสุดเท่าไหร่ราคางัวคอกเขาอะจำได้ปะ
5-6 หมื่นนี่แหละครับ
60,000ต่ำสุดเด้
ต่ำสุดนี่ก็ที่บด5,000นี่เลยครับ
สวัสดีครับมื้อเช้าครับ ห้อยวงเดือนมาบุญนะ
เวียงนาง
โอเคครับไปมันหมาเด้อเพื่อนเด้อเดี๋ยวค่อยพ้อกัน ไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับหมอครับผม
สวัสดีครับผมบ่เห็นหน้าห้อยแหล่หลายนัด
ครับ
เมื่อนี้มาเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอบ้านเขว้านะห้อยแหล่เนาะ
ครับแมนหนองบัวขาวอำเภอบ้านเขว้า
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิเฮาเนี่ยแหละครับ
เอกลักษณ์ของเพื่อนคือเพื่อนที่เอางัวเอาควายไปถึงรถ
ครับ
นะครับเพราะว่าตลาดที่นี่เพื่อนที่เป็นพื้นสนามปูนเนาะห้อยแหล่เนาะ
แมนครับแมน
หน้าฝนนี่บ่ต้องย่านเด้อครับเด้อบ่มีแฉะบ่มีเปื้อนเลยสบายเลยครับ
สบายสะดวกโพด
ถ้าเพื่อนเอางัวเอาควายไปถึงรถที่ข้อดีคือเวลาการซื้อขายเสร็จเพื่อนก็จะมีการเคลื่อนย้าย
แมนครับ
เอาท้ายอีกคันสู่อีกคันห้อยแหล่เนาะ
ครับ
ง่ายนะครับแต่ถ้าพี่น้องอยากได้งัวควายไปเลี้ยงนะครับถ้ามือใหม่ การแนะนำว่าให้พา ให้ผู้เพิ่นเป็นมืออาชีพมานำเนาะห้อยแหล่
แมนครับแมนแมน
เพราะว่าอยู่เทิงรถนี่มันก็ดีเบิ่งยากแน่เด้อครับ
ครับตำหนิตีคนก็รับประกันกันเอาก็รับประกันให้เบิดละ
ครับเขา ก็คุยเอาครับตั้งห้อยแหล่มาขายก็ถามว่าห้อยแหล่ถ้าซื้อไปแล้วมีตำหนิรับประกันบ่
ครับ
ก็ต้องคุยให้ละเอียดห้อยแหล่เนาะ
ครับแมน
เพิ่นมีทุกวันพุธนะครับเพิ่นเปิดขายแต่เช้าตี 5ก็เริ่มแล้วเนาะห้อยแหล่เนาะ
ครับผม
บ่เกิน3 โมงเช้านี่ก็ไว้ถ้าพี่น้อง
แมน
อยากมายาง
เลี้ยวไว้ไปไว้เลี้ยวไว้
ขับมาเร็วไปเร็วครับ มาเร็วเค็มเร็วถ้าพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงไป ธุระปะปัง ก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้เนาะห้อยแหล่เนาะ
ครับ
ครับผม ของวันพุธนี่หลายเลยครับเด้อเพิ่นที่เปิดตลาดแห่งนี้เพิ่นที่เปิด
ครับหลายงัวเขาดีพอตึงงัวงามงัวบ่งามคู่แนว
ครับตลาดแห่งนี้เพิ่นที่เปิด2 มื้อนะครับมีวัน พุธกับวันเสาร์
ครับ
ตอนนี้ผมก็ให้ได้อยู่ท้ายตลาดนะครับเพราะว่าด้านหน้าตลาด มันจะมีเพียงเสียงดังด้วยครับเด้อแต่ว่าของที่เนี่ยทั้งหน้าตลาดให้พี่น้องเมืองภาพรวมก่อน <laughs> ตอนนี้มายืนท้ายตลาด ได้อย่างมาห้อยแหล่
งัวมาสามตัวครับ
อ๋อห้อยแหล่นี่รถห้อยแหล่จ้ะ
แม่นครับแม่น
คือจอดรถขวางทางแถวเมื่อไหร่ครับ
นักเลงครับ
<laughs> โอ้ยทางมีให้เรียนแล้วจอดขวางเลยมื่อน่ะ แต่เบิ่งของห้อยแหล่ก่อน
ครับครับครับ
เอกลักษณ์ของตลาดแห่งนี้คือเพิ่นที่เอางัวเอาควายไปถึงรถห้อยแหล่เนาะเพิ่นบ่เอาลง
ครับแมนครับแมนเพิ่นบ่หลงขายถึงรถ
ก็คือมีเมื่อกี้แห่งเนาะในเมืองไทยเนาะ
ซื้อกันถึงรถ แมนครับแมน
ลักษณะนี้ครับ
ไม่เขียดทั้งนี้มันเอาไปถึงรถ
ครับมันสะดวกสบายตรงห้อยก็คือเวลาซื้อขายกันได้เพิ่นก็ที่
ครับ ครับ
หมุนไทยใส่กันเลย
แมนครับรับประกันกันเอาตำนี้งัวก็ได้
ครับ ครับรับประกันกันเอา
ครับ
พูดคุยกันเอาเนาะ
ครับ
ครับ ถ้าพี่น้องมือใหม่หาซื้อมาเลือกซื้อเลือกหาก็ให้พี่น้องที่เพิ่นเป็นมืออาชีพเนี่ยเนาะ
ครับแมน
มาซอยเบิ้งด้วยครับเด้อ
ยังครับยัง
อ่ะคุยกันก่อนครับ
ครับ ว่าไง
30,000เท่าไหร่
4,000 โอ้ก็จำทุนได้อยู่ไอ้ตัวไหนให้ผมตัวไหนดีๆ
พี่น้องกำลังเบิ่งอยู่
ครับแม่ลูก
ห้อยเหรียญได้มันอยากโตสาม
สามตัวครับ
เอาหนังขาวก่อนให้พี่น้องได้ฟังราคานะเอา
คุณหมอ ครับครับครับฮะ
ราคาตัวขาวตัวเทา
อีขาวเช้า2,500ครับ
เอาโคมนั่นเด้
ผมนั่น35,000ครับ
ได้ลูกจากตัวแล้วครับแม่เขา
ลูกสองตัวครับคุณหมอ
ลูกของตัวตอนนี้ท้องว่าง
ครับมันขึ้นแล้วแต่เขายังไม่ได้ทับว่าท่าน
ความสูง145ขึ้น
ประมาณนี้แหละครับ40ขึ้น
เบอร์โทรศัพท์ด่วนเลยครับพี่น้องเพิ่นหุ่มแล้วครับ
40บวก 088 354 8077ครับห้อยแหล่แก้งข้อครับ
ห้อยแหล่แกงข้อ มื้อ
ผู้ชก
นี้ผ่านมาทางคอนสวรรค์บ่ครับ
แมนครับ
พี่น้องเห็นพี่น้องบ่
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ยิงเฉียวใส่กันอยู่
มาแล้วบ่ครับ
<laughs> มาแล้วครับ
โอ้คนบ่ถือกันนะครับเด้อสองคนนะ
เห็นกันแล้วไหมกัดกันแล้วนะ
เอาไปเพิ่นต่ออยู่ครับ ลูกเป็นลูกสาวนะครับลูกเป็นลูกสาว
เอาไว้ก่อน แม่ลูกแม่ เขาให้สองพัน มันลงมันนั่งโอ้เดี๋ยวเรามานัดนี้แกจะไปน้ำรถ เดี๋ยว4,000
เพิ่นกำลังมาหลุมจีบห้อยเหล่อยู่ด้วยครับหลายเจ้าแล้ว
เอ๊ะก็มีแต่ทุบขาไว้กูจิบเก้า19 บาทไว้
ตัวนี้เท่าไหร่ก็30,000
จับได้ทุกตัวบ่หัวโต
33,000ได้แล้วครับ
หัวโต หวัดดียังมื้อเช้าละหวัดดีครับโรงเรียนปิดเทอมมาเตี่ย
ครับ สวัสดีครับ ปิดแล้วครับ
มื้อนี้มาขายหัว
ครับ
เอาหัวมาจากโตมื้อนี้หัวโต
มา6ตัวครับ
หกโตจำราคาได้บ่ล่ะครับ
ได้ครับ
ได้เอามานำเสนอตัวใดก่อน
นี่ครับแม่ลูกนี่ลูกแดงเลยครับ
อันนี้หนังขาวเนาะ
ครับ
หนังขาวเป็นงัวบ้านๆได้ลูกจากโตแล้วหัวโต
ครับ ลูกแดง ลูกประมาณ
พานลูกจากโตแล้วครับ
2 3 3ตัวแล้วครับ
ลูกสาวลูกซ้าย
ลูกซ้ายลูกสาวครับ
ตอนนี้ท้องว่างอยู่หรือทับแล้ว
ทับเพิ่งทับไปประมาณ3 มื้อแล้วครับน้อยฝูง
คุ้มฝูมุงคุ้มโต
แม่นครับ
เท่าไหร่ราคาเปิดไว้
เปิดไว้53
ตกลงได้บ่ครับ
ได้ครับ
ไปส่งผมเนาะราคาเนี่ยเนาะคันบ่ไกลอ่ะ
ครับ ลูกแดงดีครับให้ลูกตัวแม่ลูกตัวครับ
53มา อันนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวเห็นจะท้ายนะ
ตัวนี้38ครับ
30,000กับอีก8,000
ครับได้หลายเดือนแล้วครับ
ท้องพ่อเท่าไหร่ครับ
พอบ้านๆนะ
พ่อบ้านๆความสูงเท่าไหร่
ในฝูงครับ บ่ให้วัดมา
140ขึ้นพอแล้วเนาะ
ครับ
เอาตัวท้ายตัวนี้ได้ตัวเท่าๆเนี่ย
ตัวเท่านี่ ตัวนี้นี่ 33ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้ราคาห้องซื้อหรอกเนาะ
ครับราคาห้องครับ
ต่อรองได้ ครับ
งามครับตัวนี้หัวโล้น
หัวรุ่นเดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งฟังพุ่นนะ
ตัวผู้
ได้ลูกจากตัวแล้วนะนางเทานะ
นางเท้านี่ หัวแม่สาวครับ
มันไม่สาว นี่ได้เห็นจะท้ายแดงๆนี่ได้พ่อผู้
หัวผู้ครับตัวละ16,500ครับสองตัว
16,500 อันนี้ก็ 16,500ไปหัวโตไปเบิ้งฟังพุ่นเดี๋ยวเบิ้งหน้าเขา
ครับ ครับ
ห้อยหัวโตนะครับ โรงเรียนปิดเทอมแล้ว
ครับ
ปีนี้ขึ้นม.ใดปีน่ะ
ม.2ครับ
ขึ้นม.2
ครับ
ขับมาเองบนรถนะหัวตัว
บ่
อ๋อนี่หนังหัวโล้นหนังขาวนะนี่
จะเลี้ยงครับ
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรหาในห้อยหัวโต ห้อยหัวโตเบอร์โทรศัพท์
0983808626ครับ
มีเฟซบ่
มีครับ
ชื่อในเฟซหัวตัว
สักกลินดีเลิศครับ
ตะกลินดีเลือด
ครับ
สูงบ่ท่วมกระบะรถเลย ขายมื้อนี้ได้มาจากตัวนะ1 2 3 6ตัว
6 ตัวครับ ครับ
ให้มานะหัวตัวเด้อให้มาน
ครับ ครับ
คุณพ่อสมานสวัสดียามมื้อเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้คุณพ่อก็ได้งัวมา6ล้อนึงคือเก่านะพ่อเนาะ
แมนครับ
คุณพ่อใส่เบิ้งราคาต่ำสุดของ
โอ้ราคาต่ำสุด
คอกพ่อมื้อนี้ครับสัปดาห์นี้ต่ำสุดอ่ะ
ต่ำสุดก็มี13,500ครับเนี่ย
ตัวใดตัวนี่เด้อ
ครับแมน
อ๋อหั
ขายละ 13,500ครับ
วน้อยหัวสาวนะพ่อเนาะ
ครับมันคู่นึงครับมันมีสองตัว
สองตัวตกตัวละ13,000
หมูเนี่ยครับ แมน13,000
13,500 นะครับ
แมนครับสองตัว27,000
ครับที่นี่ถ้าสูงสุดได้คุณพ่อครับ
สองสุดก็มีแต่บุญนี่แหละครับรายละ25,000ครับมันมีอยู่ห้าตัว
อ๋อ โอ้รอบนี้ตัวใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับรุ่นนี้ใหญ่นะ
โอ้ใหญ่ๆ
ครับนี่
นั่นแสดงว่าได้ไปอีก เมื่อจากน้อยก็ได้มีโอกาสผสมกันแล้วนะพ่อเนาะ
มันมีหาตัวรายละ25,000ครับ
โอ้รอบนี้แดงดีของเราด้วยครับเนี่ยเหลือง
ครับ
มีแต่งัวรุ่นงัวสาวนะพ่อเนาะ
มีแต่รุ่นเสา
พ่อสมานรับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
ถ้าเพิ่นซื้อไปแล้วถ้ามีตำหนิติคน
ก็ขึ้น
ขาทุกขาถอน
แม่นแม่นครับก็
รับประกันคืน
ขึ้นได้รับประกันขึ้นได้
ไปทุกฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นไปส่งฮอดบ้านหมดแล้วครับ
ครับเอาอาชีพในห้อยรับประกันนะครับเด้อพ่อสมานถ้าพี่น้องสะดวกอยากมาน้ำเบื้องน้ำนัดนะครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย
แม่นครับ มี
วันจันทร์นี่พ่อสมานที่ไปตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองขามนะคุณพ่อ
แม่นครับแม่นครับ
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิติดถนนดำด้วยครับเด้อเข้าง่ายเอาง่าย
ครับ
วันอังคารพ่อไปใส่
วันอังคาร มื้อวันอังคารบ่ไปครับมัน
พักผ่อน
พักผ่อนอยู่บ้าน <laughs> ครับ
พักผ่อน เพราะว่ามันร้อนถนนนะพ่อเนาะ
แม่นครับมันร้อนก็เลยบ่ไป
วันพุธมาเจอพ่อสมานได้ที่ตลาดนัดโคกระบือ
ครับ
บ้านข่าวนะครับเด้อ
แม่นครับ
เยี่ยงๆกับปั๊มปตท
ครับ
เข้าง่ายออกง่ายครับห่างจากตัวจังหวัดประมาณจาก6 กิโลนี่แหละครับ
แม่นครับ
ครับวันพฤหัสนี่พ่อสมานที่ไปที่จตุรัส
แม่นครับจตุรัสครับ
ครับ จตุรัสอันนั้นก็เข้าง่ายง่ายเลยครับใกล้ๆการประปาส่วนภูมิภาค
ครับ
ส่วนวันศุกร์นี่พ่อไปใส่ครับ
วันศุกร์ไปหนองบัวแดงครับ
วันศุกร์ไปหนองบัวแดง
มีหนองบัวแดงมีวันศุกร์
มีตลาดนัดหนองบัวแดงวันเสาร์เลยคุณพ่อ
ครับ วันเสาร์ก็มานี่แหละครับ
วันเสาร์มาบ้านข่าว
แม่นครับ
ส่วนวันอาทิตย์ไปเจอพ่อสมานได้ที่
บ้านเดียครับ
บ้านจำเมินครับตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ
ครับ แม่นครับ
อยู่ใกล้ท่านใดก็ค่อยไปเลือกเบิ้งเลือกหาได้เลยครับ
ครับ
วันนี้พ่อนำมากับต่ำสุด 13,500 นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
สูงสุดก็ 20,000 กว่าบาท
แม่น
บริการรับส่งถึงที่พร้อมแล้วคุณพ่อ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อคุณพ่อ
คือว่าเบอร์
ครับเพราะพี่น้องอย่าได้ว่าไปเลี้ยงเด้อครับเด้ออย่างไรฝนก็ตกมาแล้วก็ที่ หญ้าเนี่ยก็ที่มีดอกนะพ่อเนาะ
ครับแม่นฝนตกมาแล้วก็หญ้าก็สิเริ่ม
ครับเพราะฝนตกแล้วราคาก็ดีดอกครับงัว
ครับ
เบอร์โทรคุณพ่อแล้วครับ 0972389252 ส่วนเบอร์ที่มีไลน์นะครับก็คือ
ครับ ครับ
0967573435 พ่อสมานหรือว่าอยากไปเรียนบ้านคุณพ่อก็คือบ้านนายอินแต่ง
ครับมือวันเสาร์เพิ่นก็ติดต่อมายุ่มอยู่เพิ่นว่าสิมาเบิ่งหมู่นี่แหละเพิ่นว่าเบิ่งอยู่นี่แหละวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะ
ครับครับ
เพิ่นติดต่อตามทางอันนี้แหละ
ครับว่านายอินแต่ง
ครับเพิ่นติดต่อ
ตำบลภูเล่นค้านะพ่อเนาะ
ครับ
อำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมินะครับ
แม่นครับ
มื้อนี้ให้มันมานะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับอันนี้คือคุณพ่อสมาน
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่น้องคอยมาแวะทักทายกับเราด้วยครับเด้อ คุณพ่อสวัสดียังมื้อเช้านะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับวันนี้พ่อได้งัวนุ่มมาสองตัว
ครับ สองตัว
เป็นงัวสาว
หัวสาวตัวหนึ่งหัวหนุ่มตัวหนึ่ง
พ่อสาวนี่ได้จากเดือนแล้วครับอายุเขาอ่ะ
ปี5 เดือน
เป็นบ้านๆนะพ่อเนาะ
เป็นหัวบ้าน
พอโลดแล้วหน่อยครับ
หัวโลด
แดงดีของพ่ออยู่
ครับ
สูงก็ที่135ขึ้นอยู่หรอก
ครับ
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับน่ะ
เปิดไว้26
26ขึ้นแล้วครับเปิดแล้วนะครับเนาะ
ครับราคาเปิด
ต่อรองได้
รอได้
บ่ได้มีตำหนินะคุณพ่อเนาะ
ไม่มีอย่างยักอย่างเลยครับรับประกันรับประกัน
รับประกันนะครับ รับประกันค่าโทษค่าทอน
ครับ
มาคุณพ่อมาบุกมากล่าทั้งที่น้ำกัน
ครับ
อันนี้เอาไปขุนเนาะพ่อ
หัวขุนตัวเดียว
แต่ว่าอายุเขาก็ได้ มันที่ปีกว่าแล้วบอกพ่อคือ
ปีกว่าคือกันตัวนี้แหละครับ
ปีกว่าแล้วเนาะ ครับ
ที่เข้า2ปีแล้วเลย
เป็นกึ่งๆบอกคุณพ่อเนี่ยกระทบวะ
ครับครับ กระทบลูกกระทบ
เนี่ยหนังกับพ่อแสดงคุณพ่ออยู่
ครับ
อันนั้นอย่างบาดเขาละนันไข่นะหือเป็นซะนี่
ลวดหนามลวดหนาม
โอ้รถน้ำบาดไข่เขา
ต้อง ลวดหนาม
แล้วพี่น้องก็ไปขุนเอาไปธุระปะปังหน้าครับ
ครับ
ว่าเท่าไหร่ครับนะ
นี่ว่าไว้27
27ขึ้นแล้วครับว่าเนาะครับ
ครับราคาห้องต่อรองได้
ต่อรองได้ ต่อได้หลายป่ะคุณพ่อ
ต่อได้หลาย
เอาเบอร์โทรศัพท์ครับผม
093
ครับ
9928
ครับ
390
พ่อ
พ่อแสวง
มาจากใส่คุณพ่อ
มาจากเทพารักษ์
เทพรักษ์นี่โคราชนะพ่อเนาะ
โคราช
เขตติดต่อทั้งอำเภอเทพสถิต
ครับ
ออกบ้านจากมงครับเมื่อเช้านะ
ตีซี
อีซีอ๋อเอาพี่น้องอยากได้หัวไป เลี้ยงนะครับหัวสาวกับหัวนุ่มเอาไปขุนธุระปะปังนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ไปโทรหาคุณพ่อเมื่อนี้มันมาแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับให้ได้ขายทั้งสองตัวเลย
ขายแล้วขายเทรถ
แม่เราเป็นคุณหญิงคือหัวแม่ไว้แม่เนี่ย แม่นางเขาเองด้วย
ห้อยบักเดือนครับ
ครับผมมาเจอคุณหมอครับ
ผมพอสักระยะหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องกำลังเบิ้งหัวไปเบิ้งเด้อไป
ผมชื่อว่าเอาเสียแหล่แจ้งข้อเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
วันนี้พื้นให้เรา32,500ผมก็เลย เรียกตัวน้องเนาะก็เลยซื้อให้เรา33,100วันนี้เอารูปหล่อนั่นเราอยู่บ้านข่าวโน้นแดงเนี่ยอยากได้ต่อหรอกอะ เราหารถไปส่งก็เลยให้เอาแหล่เนี่ยเราไปส่งกันเนาะ เสี่ยวกำไรน้ำค่ากาแฟนิดน้อยแล้วหน้าตาดีลักษณะดีเพราะอยากบีบกันหลายเนาะคุณหมอชวโรจน์เนาะ
อ๋อตกลงขายแล้วเปล่าครับห้อย
ครับเราก็
โอ้เครื่องหมานเถอะ
ว่าสงสีเอาละ แม่เราบ่เอากับว่าไม่ยังดอก พอนายกสิทธิ์กับจ้องอยู่นี่ละ ความหมายก็สู้กันฟังเนาะคุณหมอชวโรจน์ครับผม
ไปเพิ่งกำลังเลี้ยงอยู่ห้อยไปคุยกับเพิ่นก่อนไป
ครับผมครับผม
ถามข่าวเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เสี่ยบดีนะครับ
สวัสดีครับ
เสี่ยมาจากขามสะแกแสงได้มา
สองโค้ง
สองชุด
แม่ลูกกับงัวสาวท้อง
นี่เป็นสาวท้องใช่ไหมอยู่ท้ายกระบะนะครับนะแม่นบ่
ตอนนี้แม่ลูก
ตอนนี้แม่ลูก
กับงัวลูกเล็ก
ลูกสาวลูกซ้ายครับน้อง
ลูกสาวครับเนี่ยลูก
ประวัติเขาเสีย
ลูกมันนี่เป็นลูกสีไว้ครับเนี่ย
สีไว้ได้จากเดือนแล้วครับ
3-4 เดือนว้าววัน
เขานอน
ลุกลุก
แดงดีนะครับผิวพรรณสวย
ลุก
สะอาดดีอันนี้งัวเลี้ยงด้วยครับในของเสียแล้วเนี่ยแม่เขาได้ รอบต่อไปนี่ที่เป็นตัวที่ตอนไหนครับถ้าท้องอ่ะ
ท้องสอง
ตอนนี้ท้องแล้วบอกครับ
ยังครับยังบ่ขึ้นเลย
ท้องว่างอยู่ความสูงด้วยเสียความสูงแล้ว
140หน่อยๆนี่วะ40บวก
ถามหมงว่าเลยครับราคาที่เปิด
ไว้85,000ครับ
ต่อรองเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็รับประกันทุกอย่างรวมส่งพร้อม
รับประกัน ครับ
เอาหัวสาวครับมา
ตัวนี้สาวท้อง2 เดือน
ผสมผู้ใดให้เราครับ
โอ้มันซื้อบางอย่างด้วยเนี่ยเขาส่งมาให้เนี่ยรูปมันไง
ผมมีเอกสารยืนยันนะครับเด้อ
มีอยู่
ครับ ได้2 เดือนแล้ว
ครับ2 เดือน
ขอบคุณหลายๆครับห้อยวงเดือนครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวแล้ว คุยกับเสียเราจะไปหาเด้อ
ครับ นี่แหละท้องบักตัวนี้
เรามีเอกสารด้วยครับ
นี่มีท้องตัวนี้
อาจจะไม่เห็นชัดนะ
ครับ นี่ท้อง
2 เดือนละ
2 เดือน
ความสูงเราได้ครับเสีย
ตัวนี้145บวก
เอาถามมองว่าเลยนะครับ
75,000ครับตัวละ
75,000ครับเอาเบอร์ติดต่อนะครับ
064
ครับ
965 4401
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้งัวงามไปเลี้ยงนะครับเด้อคอยโทรหาเราติดต่อตามเบอร์ที่เราให้มา
ครับ
ส่วนมาก ห้อยเราที่หรือว่าเสียเราที่เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวงามนะครับ มื้อนี้มันมานะครับเด้อ
ครับ
ได้ขายทั้งสองตัวนี้เลยขอบคุณหลาย
ครับ
พี่น้องไปโทรหาเรานะครับ เสียมาด ยิ้มได้ไหมครับ
ปรึกษากันนะครับเกี่ยวคอเมีย ว่ายี่ขอเมียให้เนี่ยแต่เนี้ย
เตี้ยให้เจ้าของไหนผู้ใด
นะบอให้เนี่ยไอ้ไปหาเมียให้เนี่ย
ให้เสียมาดเด้อ โอ้
ครับ
บ่มีคนซอยใส่เงินเตี้ย
บ่
โอ้เห็นนั่งคุยกันนะดีครับมา ได้ไม่ใช่โตเสียมาด
เนี่ยครับ
อู้ได้ของไงมาเมื่อไหร่เสียมาดอ่ะ
นี่กับตัวนี้ละ
เอาแต่ไหนก้อนนี้ก้อนเนาะ
เอานี่ก่อนก็ได้ครับ
ลูกเป็นลูกสาวสีแดงนะครับ
ลูกสาวจากพ่อทั้งไหนบุญเนี่ยเหรอ ดวงตะวัน
โอเมียทับท้องเทแล้วนะครับลูกสาวเป็นลูกดวงตะวันได้อย่างเดือนเนาะลูกเขานะเสียมาด
ครับผม แม่ทับได้3 เดือนแล้ว
แสดงว่าลูกก็ตั้ง6 เดือน
ครับประมาณ5-6 เดือนนี่แหละ
แม่เขาได้ลูกอย่างโตแล้วเสียมาด
แม่ก็ลูกสองเขาฟ้องครับ
จุดเด่นนี่หน้าตากับหูเนาะห้อยมาดเนาะ
ครับ
อันนี้สายหูด้วยครับเนี่ย
สายหูสายหู
ของเสียมาดไม่ได้สายหูเอาว่าออกโทนสีเทาความสูงเท่าไหร่เสียมาด
40 50พุ่นละครับ50พุ่นละไป
ราคาได้ไหนครับ
ราคาห้องไว้85ครับ
85
ครับผม
ต่อรองได้แล้วเสียมาดเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับถ้าบ่ไกลหลายก็ไปส่งให้พี่น้อง
ครับลูกสาวงามทรงฝี
ครับ วางสั้นเนาะ
ครับ
เครื่องดำยังดีด้วยนี่ครับ
แม่บดลูกบด
ครับพี่น้องเคยโทรหาเสียมาดได้ครับได้รับประกันเนาะเสียมาดเนาะ
ครับผม
ครับไปเบิ่งตัวที่สองเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยจะเบิ่งภาพรวมนะครับเด้อ
นี่ตัวที่สองนี่กำลังแต่งเพศให้อยู่
ตัวนี้อันนี้เป็นงัวสาวงัวรุ่น
ครับงัวรุ่นครับ
ครับอายุเขาเสียมาด
อายุก็ยังปีกว่าเพื่อนเหรอครับครับ
ร้อยเท่าไหร่130ฮอดบ่ความสูง
ครับถึงหนาอาทิตย์ทอดอยู่ครับ
แต่ว่าเนื้อหนังดีเนาะ
ครับผมเนี่ยหนังบามั่นครับ
เนื้อหนังดี ครับเบื้องแล้วนะคือที่ให้ลูกดี
ครับ
เครื่องผ้าหรือเครื่องดำห้อย
ขาวบด ขาวบดขาวบด
โอ้เครื่องดำยังดีเพราะนั่นน่ะ
ครับผม
ราคาได้เสียมาด
ห้องไว้22,500ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์ครับเสียมาดครับ ครับ
099 505 2696ครับ
เสียมาดได้ครับเด้อเดี๋ยวถ้าพี่น้องอยากเบิ่งของจริงบ้านเสียมาดอยู่บ้านไหนอย่าว่าไปนอนน้ำปั๊มตลอดเด้อ
อ๋อบ่อยู่หนองสมวงหนองสมวง
หนองสมงตำบลครับ
โคกสูง อำเภอเมืองชัยภูมิ
เอาเป็นคนในเมืองแล้วท่านน่ะ
ครับคนเมืองครับคนเมือง
โอ้คนเมืองเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ๋อ
หน้าล้าวคนเมืองครับ
<laughs> มันมาได้เสียมาด
เนี่ย แม่ห้างแม่ใหม่มีบ่เนี่ยมา เนี่ยไปหาเมียให้เพิ่นเนี่ย
คนเปิดประตูรถอยู่บ่
บ่เนี่ยผมมีลูกมีเมียเลยหาแม่ห้างแม่ใหม่ให้
ผมไม่เพิ่นหาผมหาเองนะครับผมไม่อยาก
อันนี้บ่มีแห้งหรอกแต่ย่างนี่บ่ไหวแล้ว ผมแม่นครับเก่งไหลนะผมเด้อ
มันมาได้สวัสดีเด้อขอบคุณหลาย
ขายรถขายไวแล้ว อย่าเอาต้องร้องก็ ค่ารถค่าล้างแล้ว
อ่ะ ห้อยขน้องตอนนี้ส่วนเขาให้เขาดีครับอ๋อ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้งัวหนุ่มงัวสาวมาสองเนาะมื่อไหร่เนาะ
ครับ
เอาตัวที่เขาเห็นหนาอยู่นี่ก่อนอ่ะ
ไอ้ตัวผู้ครับผม
บอกล่า
ครับ
อายุเขาเด้ครับ
อายุ18 เดือนครับ
อันนี้เป็นกึ่งบ่ห้อย
อันไหนครับ
เป็นงัวกึ่งบ่หรือกระทบ
ลูกกระทบครับ
กระทบบ่กระทบเนาะ
ครับ
ความสูงเขาเท่าไหร่ห้อย
ผมสูง
เท่าไหร่
135 บวกครับ
35 บวก
ครับ
เอาถามมองว่าเลยครับห้อย
32,500ครับ
32,500อาที่เบิ่งหัวสาวน้ำกัน
หัวสาวครับ
แดงดีเนาะ
ครับ
เขามีอาการติดสัตว์หรือยังครับ
ผสมแล้วครับผม
ผสมผู้ใดให้เรา
ผสมเดี๋ยวผมมีใบทับอยู่ครับมีใบมีหลอดครับ
เดี๋ยวค่อยให้ผมเบิ่งเครื่องดำดีเนาะเนื้อหนังดีเนาะห้อยเนาะ
ครับ ครับ ครับผมหัวสาวครับ
เนื้อหนังดี สูงร้อยเท่าไหร่ห้อย130ขึ้น
ครับ130 135 บวกครับ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อนเด้อ หน้าตาดีแล้วนะห้อยเนาะ
ครับ
หน้าตาดี ราคาห้อยราคา
ราคา49,500ครับ ครับ
49,500เบอร์ติดต่อครับ
ไอ้ 098 667 3534ครับ
ครับ ห้อยทมิน
ห้อยทมินครับผม
เกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะใส่ใบทับขอเบิ้งได้ห้อย
เกษตรสมบูรณ์ครับ
ใบทับ
ใบเกิดเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวได้ห้อยเด้อแป๊บนึง
ใบ
มาอ๋อเรามีเอกสาร ครับ พาดรอบแล้วน้อยเนาะ
ครับ
คอนติน็อก857นะครับเนี่ยมีใบมีหลอด ครับ พี่น้องจะคอยโทรหาห้อยเราด้วยครับเด้อราคานี่ถ้าบ่ไก่ไรเป็นราคาลงทรงน้อยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับมันๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ห้อยผลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมห้อยผลนี่เราเน้นหัวสวยหัวงามเลยครับเด้อมื้อนี้ได้มาสองสาว
ครับ
สีสันบ่ธรรมดาสองสาวนะ เอาตัวนี้ก่อนห้อย ตัวท้ายกระบะหนังแดงเข้มนะ ประวัติเขาเด้ครับมีวะ
ตัวนี้ มีครับมี
เป็นลูกสาวผู้ใดครับ
ลูกทองแดงครับ
ทองแดงอายุเขาครับ
ที่เขาปีเหรอครับ
โอ้ เนื้อหนังสีสันดีเนาะ
ครับ
130ขึ้นน้อยเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวถามมองว่าเลยห้อยราคา
ผมว่าไว้37,000 ต่อรองได้ครับ
37,000 ครับเดี๋ยวค่อยจะเบิ่งภาพรวมด้วยครับเครื่องดำ นะครับเอาหนังแดงได้ห้อย
นมซีเต้า ตอนนั้นห้องไว้22ครับ
อันนั้นเป็นวันบ้านบ่ครับ
ครับ
อายุเขาจากเดือนนะครับห้อย
กะทิโลละปีคือกันเหรอครับ
อ๋อ ครับ
เฮ็ดเขาแล้วคือกัน
อ๋อ ตัวแรกนี่หัวโล้นนะครับ ครับ ตัวแรกโล้นต้นตัวสองนี่เฮ็ดเขาแล้ว
ครับ
เนื้อหนังดี
เดี๋ยวเอกสารไม่เลย
อ๋อครับ ถ้าพี่น้องเน้นหัวเลี้ยงนะครับได้ค่อยติดต่อห้อยพลเรามาจากเนินสง่านะครับส่วนมากส่วนใหญ่นี่เราที่เลี้ยงหัวงามหัวเลี้ยงนะครับห้อยพลนะ อ๋อ
ตัวแดง
ตัวแรกนะครับเนาะ PK 202ท้องแดงนั่นนะครับ
ครับ
เรามีเอกสารยืนยันนะครับเด้อ นะครับให้ผลเบอร์ติดต่อครับ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เบิ่งก่อน
อ๋อเบอร์ไม่ดิครับ
ครับว่าเบอร์นั้นแม่บ้านผมเอาไปใส่ เครื่องของเพื่อน
ห้อยผลนี่มาจากเนินสง่าเนาะ
ครับ
ตาเนินบ่ครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องได้งัวเลี้ยงค่อยไปหาเราได้ครับเด้อ
063
ครับ
842 6717ครับ
ห้อยผล
ครับ
มันมาได้ห้อยเด้อให้ได้ขายอยู่นี่เลยครับมื้อนะขอบคุณหลาย รถนะครับ รถครับ รถวุ่นวายนะเด้อครับ ช่วงนี้จะวุ่นวายเนี่ย
ที่แม่งานก่อนคนตัวเอา
ไม่ควรบัดดียังมือเศร้านะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอางัวมาสองตัวนะมื้อน่ะเนาะ
จ้า
แต่ว่าตัวนึงขายไปแล้วครับ
จ้า
ตัวใหญ่ขายไปแล้วตัวใหญ่เนี่ยเขาเปิดเท่าไหร่ให้ขวัญตอนเปิดนะ
เปิดไว้36จ้ะ
ตอนได้เลยครับ
ได้30จ้ะ
ได้30เอาที่นี่เหลือตัวน้อยตัวน้อยนี่ว่าเท่าไหร่ครับนะ
ตัวน้อยว่าไว้15,500จ้ะ
15,500นะ ได้จากเดือนแล้วครับ
ก็อยู่ในเล้า6 เดือนนี่แหละจ้ะ
6 เดือน
จ้ะ เปิดไว้15,500จ้ะ
เครื่องพาครับ ความสูงกับที่130พอได้ของเราอยู่ เป็นงัวน้อย โทนขาวให้ควันเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
088
ครับ
364 1305จ้ะ
เรามาจากหนองบัวระเวเนาะ
จ้ะ
ครับถ้าพี่น้องอยากได้งัว สาวน้อยไปเลี้ยงไปโทรหาเราด้วยครับเด้อห้อยขวัญนะครับ มันหมานได้ห้อยเด้อ
คันผู้ใดสนใจก็ไปเบิ้งอยู่บ้านก็ได้จ้ะเหลืออยู่10 กว่าตัวอยู่
เป็นงัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ
จ้ะงัวเลี้ยงจ้ะ
บ้านห้อยขวัญบ้านใดครับ
บ้านวังอุดมจ้ะตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจ้ะ
จังหวัดชัยภูมิ
จ้ะ
มันหมานได้ห้อยขวัญเด้อ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ห้อยบุญถึงไปทางไหนเนาะห้อยบุญถึงนะครับ
ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับผม ครับฮ้อนเลยเนาะห้อยเนาะ
ฮ้อนหลายค่ะเมื่อนี้แต่ก็ดีค่ะดีก็ฝนตกเนาะ
ครับ <laughs> ดีคนละอย่าง
ค่ะ
เมื่อนี้ห้อยบุญถึงได้งัวรุ่นงัวสาวมานะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะมีแต่ล้วนๆ
แดงดีนะครับเนี่ย
ค่ะ
เด่นมาได้ไกลเลยเอาตัวนี้ห้อยตัวข้างในเนี่ย
นะคะ ตัวนี้เป็นลูกบะมันเด้อค่ะเปิดไว้29,000เนาะค่ะตัวเนี้ยเนาะต่อได้
อายุเขาได้ครับ
ค่ะ อายุก็ประมาณ9 เดือนค่ะ
9 เดือนแดงดีแล้วเนาะ
ค่ะ แดงดีค่ะ
ครับเนื้อหนังดี
ค่ะ
ครับเนื้อหนังดีเนาะห้อยเนาะ
ค่ะมันเป็นทรายบะมันนะคะเป็นน้ำเสื้อเนาะ
ครับ
มันทับน้ำเสื้อ
เป็นนั้นกรรมพันธุ์เขาครับ
ค่ะ
กรรมพันธุ์ดี
29,000ค่ะตัวเนี้ย
ต่อรองได้เนาะห้อยเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
แข้งขาดีเนาะห้อยเนาะบ่ได้มีตำหนิตีโคนครับ
ค่ะบ่มีตำหนิค่ะ บ่มีตำหนิ
อ่ะตัวที่สองตัวหัวโล้นนี่ครับ
ตัวที่สองนี่24,000ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้24,000อันนี้ทับพ่อบ้านค่ะ
อันนี้หัวบ้านแต่ว่าสีสันสวย
ค่ะเป็นค่ะสีสันสวย
ครับ สีสันสวย เนื้อหนังดีพร้อมหน้าตาดีต่อรองได้อีก
24,000 ค่ะต่อได้ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ได้ครับตัวใหญ่นะ
ตัวนี้ลูกFK นี่32ลูกกันละลูกกัน
นอนด้วยโชว์หุ่นก็ละ
เอา ตัวนี้32ค่ะ
เขามวย
ค่ะ อันนี้เป็น
บ่ไปอย่างดอกห้อยบ่ไปอย่างดอกครับเห็นเนื้อหนังเขาเยอะให้เขานอนซะ
ค่ะ เนื้อหนัง
ครับเดี๋ยวพี่น้อง
แล้วก็สวยค่ะ32ต่อได้ค่ะ
เนื้อหนังเราดีก็มูตัวนะครับ
ค่ะ แล้วนี่
แดงดี
เมื่อนี้คือคลื่นค่ะ
รถเขาหลายครับวันนะพี่น้องเขาหลาย
ค่ะเมื่อนี้รถเขาหลายค่ะคือคลื่นเนี่ย
ไทยบ้านก็มาหลายครับ
ค่ะ
เครื่องดำยังดีแล้วเนี่ยห้อย
ค่ะเนื้อหนังดีค่ะ
เครื่องดำดี
ตำหนิบ่มีค่ะ
ตัวสารที่สองนี่เครื่องดำ
ตำหนิส่งคืนได้ของในห้อยบุญถึงค่ะขาโตขาถอน
นมซียังดี ครับ
มีตำหนิ เต้านมหรืออย่างก็แล้วแต่หางยงหางยอมส่งคืนหมดค่ะ
ที่ร้านนี้ก็เครื่องดำเนาะห้อยน้อยเนาะเครื่องดำ
ค่ะเครื่องดำ
ตัวนี้
ตัวนี้ 29,000
สงสัยที่เป็นเครื่องผ้านะครับ ห้อยเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
ค่ะ
เบอร์ติดต่อครับผม
ค่ะ085ค่ะ
ครับ
637 6951ค่ะ
ครับ
063 780 2841ค่ะ
ห้อยบุญถึงเนาะครับเนาะ
ค่ะคันในเฟซกับสมคิดวงวานประเสริฐศิลป์เด้อค่ะ
ครับหรือถ้าพี่น้องอยากเห็นตัวจริงเนาะครับเพื่อจะไปเล่นบ้านไปเบิ้งอยู่คอกอย่างกับบ้านห้อยบุญถึงอยู่บ้านใดครับ
เฟซบุ๊กค่ะ ค่ะ มีค่ะอยู่ตำบลหนองบัวบานค่ะ
อยู่
อำเภอตำบลหนองบัวบานเลยค่ะ
ที่หมู่บ้าน อ๋อ
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ถ้าไปบ่ถือค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อ
โทรหาได้ค่ะ
เราส่วนมากห้อยบุญถึงที่เล่นงัวเลี้ยงนะครับเด้อ
ค่ะ
เล่นงัวเลี้ยงงัวงามนะครับ มื้อนี้มันหมานได้ห้อยเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ